สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาอีกครั้งกับบ่นบาซ่า หาเพื่อนคุยนะครับ วันนี้เรามาพูดถึง แมตช์ชิงแห่งความทรงจำของผมนะครับ นั่นก็คือแมตช์ชิงปี 2010 นะครับ ระหว่างบาร์เซโลนา ปะทะแมนยูไนเต็ดนะครับลืมบอกไปในเกม UCL นะ หมายถึงรอบชิง ฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2010 นะครับ เหมือนคลิปก่อนที่ผมเคยเล่าไปว่า ถ้าเป็นยุคที่ผมชอบที่สุดจะเป็นยุค 2010 เนาะ <coughs> คราวนี้ ย้อนกลับมาที่หัวข้อในวันนี้ก็คือ แมตชชิงที่ ผมชอบมากที่สุดนะครับ ในแมตช์นั้นนะครับ ขอเล่าเท้าความไปก่อน น่าจะเป็น เตะที่เวมบลีย์นะครับมาที่อังกฤษนะครับ บาซ่ามาในชุดทีมเยือน เอ้ยไม่ใช่ บาซ่ามาในชุดทีมเหย้า เป็นชุด สีแบบนี้นะครับนะ แดงน้ำเงินเลือดหมูของเรานะครับ ส่วนแมนยูจะเป็นเสื้อสีขาว ถ้าเอาสตาร์ดังๆในยุคนั้นก็จะมีฝั่งแมนยูจะเป็น รูนี่ ไรอันกิกสโค วันเดอร์ซา วิดิต เฟอร์ดินานด์อะไรประมาณนี้เนาะผมก็ลงรายละเอียดได้ไม่เยอะเพราะว่า จำได้ประมาณนี้ ส่วนบาซ่า ยุคนั้นจะเป็นวิกตอร์ บาลเดส แบ็คขวาดานิเอลเวส เซนเตอร์เป็นปิเก้ ปูโย ฝั่งซ้ายผมไม่ชัวร์น่าจะเป็นเอริก อาบิดาวนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับ มิดฟิลด์บุสเกต ชาบี อิเนสตา แล้วก็ เปโด เมสซี่ แล้วก็ดาวิด บียานะครับ เริ่มเกมมาก็ แน่นอนครับ อย่างที่เล่าไป บาร์เซโลนาชุดนั้นมัน fantastic อยู่แล้ว มัน เหนือชั้นอยู่แล้ว เราครอบครองเกมทุกอย่างได้หมดจดเลยนะครับ เราก็มีโอกาสได้ลุ้นหลายๆ ครั้ง ในช่วงครึ่งแรกก็คนที่มีโอกาสเยอะมากที่สุดน่าจะเป็นตัวเปโดนะครับ แล้วก็มาได้ประตูออกนำ1-0 จากเปโดโรดิเกสนะครับ ยิงด้วยขวาตอนนั้น น่าจะ จำไม่ได้น่าจะประมาณช่วงนาที 30 นี่แหละครับเป็นเปโดที่ยิงเข้าไปก่อน แล้วหลังจากนั้น แมนยูก็เหมือนจะตั้งเกมได้นิดนึงนะครับ แล้วก็ก่อนช่วง หมดเวลา นาทีที่ 45 อะไรประมาณเนี้ยก็จะเป็นแมนยูมาตีเสมอจากเวนรูนี่ แปด้วยขวาเข้าไป ผมจำไม่ได้ว่าใครคอ cut back เข้ามาแล้วก็เป็นรูนี่ที่ยิงผ่านบอลเดสเข้าไป แล้วก็หมด ครึ่งแรกเสมอกันอยู่ 1-1 พอเริ่มครึ่งหลังมาเป็นบาซ่า ครอบครองเกม บุกเข้าหาตัวแมนยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ ได้โอกาส หลายครั้งนะครับ แล้วก็เป็น จนแล้วจนรอดเป็นเมสซี่นะครับ ที่มากดด้วยซ้ายเหมือนกระชากตัดเข้าด้านในแล้วก็กดด้วยซ้ายผ่านมือวันเดอร์ซาเข้าไป นำอีกครั้งเป็น2-1นะครับ จากเมสซี่ของเรา แล้วก็ หลังจากนั้นดูเหมือนเกมมันจะเริ่มห่างชั้นขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนบาร์ซ่าเริ่มมั่นใจครอบครองบอลได้ดีไม่ค่อยเสียบอล แล้วก็แมนยูเหมือนหาบอลไม่เจอพยายามหาจังหวะ แต่ว่า ไม่สามารถเอาชนะเกม passing ของบาร์ซ่าได้ เราไม่ค่อยเสียบอล เราไม่ได้เปิดโอกาสให้กับแมนยูไนเต็ดได้โต้กลับนะครับ แล้วก็เป็น ดาวิดบิยานะครับ มายิงปิดกล่องในวันนั้นยิง ปั่นโค้งๆ เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปนะครับ เหมือน ผมจำไม่ได้ว่าใครจ่าย แต่ว่า รับบอลโดยการที่ใช้เท้าเหยียบบอลแล้วก็ เหมือนดันบอลให้กลิ้งไปด้านหน้าแล้วก็ปั่น ด้วยขวา เสียบสามเหลี่ยมลูกนี้โคตรสวย แล้วก็เป็นบาซ่าที่ ปิดกล่องในลูกนี้นะครับ แล้วก็จบเกมเป็นบาซ่าเอาชนะไปด้วยสกอร์3-1ที่สนามเวมบลีย์นะครับ วันนั้นถือเป็นเกมที่แบบ ผมเนี่ยโคตรสะใจเลย แล้วก็ ด้วยกระแสนะตอนนั้นนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แมนยูเขาก็ มีระดับเหมือนกันนะครับ ก็ต่างฝ่ายต่างมั่นใจในฝั่งของตัวเอง แมนยูก็เป็นทีมที่ดีนะตอนนั้น มีทั้ง เซอร์อเล็กนะครับ เป็นคนคุมทีม ส่วนของเราเองมันถูกปูทางมาด้วยแบบ ฟอร์มการเล่นที่มันเหนือชั้นอยู่แล้ว มันก็เลยถูกยกให้เป็นทีมเต็ง ส่วนแมนยูมันก็ หน้าเสือเองมันดูมีโอกาสอยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็มีตัวท็อปๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็มีกุนซืออย่างเซอร์อเล็กมันอะไรก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้ว กลับมาที่ ความรู้สึก ในแมตช์นั้นนะครับ ผมในครึ่งแรกผมค่อนข้างตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นตรงที่ว่าเฮ้ยเราจะสู้กับเขาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือน พอเล่นไปสักพักเราก็เริ่มรู้สึกเฮ้ยมั่นใจเกมนี้น่าจะเอาอยู่ แล้วก็เป็นเปโดมานำเนาะ แล้วก็โดนตีเสมอ แต่ก็ยังหวั่นๆนิดนึง แต่พอหลังๆมาเริ่มครึ่งหลังมาปุ๊บ เมสซี่มายิงแล้วแบบมันทำให้เรารู้สึกมั่นใจเลยว่าเราไม่น่าพลาดแล้วแหละ แล้วยิ่งเล่นยิ่งตัวใหญ่ขึ้นมั่นใจขึ้นอะไรเงี้ย มันก็เก็บผลการแข่งขันได้แล้วก็มาปิดกล่องจากดาวิดบิยาก็ เบ็ดเสร็จครับแมตช์นี้ ถ้าไปตามดูบทสัมภาษณ์อะไรต่างๆ เราก็จะได้เห็นว่าบาร์ซ่ามันเหนือกว่าจริงๆในแมตช์นั้นนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับแมตช์ชิงชนะเลิศ UCL ที่ ผมประทับใจนะครับมากที่สุดนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าความรู้สึกเรา แมตช์ชิง UCL ระหว่างปี 2010 กับปี 2015 ชอบแมตช์ไหนมากกว่ากันนะครับให้อารมณ์แบบไหนรู้สึกว่า จุดเนี้ย มัน จดจำได้ไม่ลืมเลยนะครับ ถ้ามีความรู้สึกยังไงก็ลองพิมพ์มาดูเพราะว่าอย่างที่บอกไป วิดีโอของเรา สร้างขึ้นมาเพื่อพูดคุยนะครับหาเพื่อนคุยนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนมุมมองไอเดียต่างๆเพราะว่าทุกคนมี ไอเดีย มีความทรงจำ มีความผูกพันกับทีมหรือช่วงเวลานั้นๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกคน มีอะไรอยู่ในใจแน่นอนที่อยาก เขียนแล้วก็อยากพูดคุยกันก็หวังว่าจะร่วมสนุกกันนะครับร่วมพิมพ์คอมเมนต์เพื่อบางทีแบบ ได้ย้อนความทรงจำในช่วงเวลาที่ ทีมประสบความสำเร็จแล้วก็อยู่ในช่วงยุครุ่งเรืองจริงๆลองพิมพ์มาดูครับ ก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกในคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่รับชม รับฟังครับขอบคุณครับ